ผีปอบที่โคกตาอิ่ม เรื่องโดยคุณจอม เหตุการณ์พิศวงที่จะได้ฟังนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2563 บ้านคุณจอมตั้งอยู่ในตำบลโคกตาอิ่มในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดมีตัวอะไรบางอย่างออกอาละวาดกินเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้หมดเล้า แถมยังเกิดขึ้นแบบไม่เว้นวัน ช่วงหลังๆไอสัตว์ประหลาดนี่ก็ยิ่งร้ายกาจ ขนาดตอกไม้กั้นทำรั้วป้องกันเล้ายังมิดชิด มันก็ยังรื้อกระชากจนไม่เหลือซาก สุดท้ายก็จนปัญญา ผู้ใหญ่บ้านเลยขอให้ทางการเข้ามาช่วยดูแล โดยจะจัดกลุ่มอาสาลาดตระเวน ช่วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ออกตามล่าหาสัตว์ปริศนาตัวนั้นในยามค่ำคืน
เออ นี่ ไอ้จอม ข้าฝากพวกเอ็งด้วยนะ
ได้ครับพ่อผู้ใหญ่ เดี๋ยวคืนนี้ผมกับเพื่อนๆจะจัดเวรยามออกตระเวนตรวจรอบๆหมู่บ้านให้เองครับ
วันที่เกิดเรื่องเป็นเวรยามของคุณจอมกับเพื่อนอีก2 คน ซึ่งต้องออกขี่มอเตอร์ไซค์สำรวจตรวจความเรียบร้อยรอบๆบริเวณเล้าไก่ที่ยังอยู่ปลอดภัย หลังจากวนไปไปมามาอยู่หลายรอบแต่ก็ไม่เจออะไร กลุ่มอาสาจึงจอดนั่งพักกันตรงเพิงไม้เล็กๆไม่ไกลจากเล้า
เฮ้ย กี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย เฮ้ย พวกมึงว่า ไอ้ตัวที่แอบลักกินไก่ชาวบ้านนี่มันตัวอะไรวะ
เฮ้ย หมาป่าละมั้ง ไม่ก็หมี เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกมางี้
เออ กูได้ยินบางคนบอกว่าเป็นเสือนะ แต่คิดว่าไม่ใช่ว่ะ สมัยนี้แล้ว กูว่ามันไม่มีหรอกเสือน่ะ
อืม ไม่ก็เป็นพวกแมวป่า กูเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาพูดกันว่า หมู่บ้านเราเคยมีแมวป่าแอบเข้ามากินเป็ดไก่ แต่นั่นก็นานมากแล้ว ไงจู่ๆมันกลับมาอีกวะ
จนกระทั่งเวลาราวๆตีหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็ได้ยินเสียงไก่ร้องกระตากกระตากดังขึ้น
เฮ้ย เสียงอะไรนะ
เสียงไก่ตื่น มึงได้ยินเหมือนพวกกูใช่ไหมไอ้จอม
มันดังมาจากเล้าไก่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ทั้งสามคนลัดเลาะตามพงหญ้าไปช้าๆตามเสียงร้องของไก่ โดยมีคุณจอมที่ถือปืนยิงยาสลบ ซึ่งทางปศุสัตว์นำมาให้กลุ่มอาสาใช้งานหากเจอสัตว์ปริศนาตัวนั้น
เดี๋ยวพวกมึงค่อยๆตามกูมา อย่าเสียงดังนะ ค่อยๆไป
จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งฉายไฟพบขนไก่กับรอยเลือดกระจายอยู่เต็มบริเวณเล้า
เฮ้ยพวกมึง ดูนี่ดิ
มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่
ย่องตามรอยไปได้สักพัก ทุกๆคนก็ต้องชะงักเพราะพบซากไก่ถูกแหวกอกควักไส้ขวานเครื่องในออกมากินอยู่นับสิบตัว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่ว จนเพื่อนคนหนึ่งถึงกับเอามือป้องปากปิดจมูก จังหวะนั้นเอง คุณจอมเหลือบเห็นเงาอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวหลังเล้าไก่ จึงรีบกระชับปืนยาสลบพร้อมส่งสัญญาณให้เพื่อนที่ถือไฟฉายเตรียมส่องไปจุดนั้น แสงไฟที่ส่องไปเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของสัตว์ปริศนา มันไม่ใช่หมา แมวป่าหรือว่าเสือตามที่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์สันนิษฐานเอาไว้ แต่มันคือร่างของชายชรา ร่างกายซูบผอม ใส่เพียงกางเกงขาสั้นนั่งยองๆพลางกัดกระชากไก่ในมือ ซึ่งกำลังส่งเสียงร้องตีปีกดังพับพับพับด้วยความเจ็บปวด แรงกระชากจากฟันของชายแก่ ทำให้เลือดสีแดงพุ่งทะลักออกจากตัวไก่อาบร่างผอมๆนั้นเต็มไปหมด
นั่น ลุงทำอะไรนะ
คุณจอมตะโกนถามขณะที่ยังอยู่ในท่าพร้อมยิง ชายแก่ค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ ปากก็สูดเลือดพร้อมเคี้ยวเครื่องในไก่ส่งเสียงดังจับจับแจ๊บแจ๊บ ก่อนจะค่อยๆยกซากไก่ในมือชูขึ้นมาช้าๆ แม่ มันหวานจริงๆนะพวกมึงมากินกับกูไหมล่ะ
อย่าขยับนะลุง ไม่งั้นผมยิงจริงๆด้วย
พอเพื่อนที่ถือไฟฉายหันไปส่องดู ก็พบว่าใบหน้าของชายแก่ที่ปากนั้นเปลอะไปด้วยคราบเลือดสดๆและที่น่าสยดสยองคือแววตาของแกเป็นสีขาวขุ่นไม่มีในตาดำ
ผีปอบ
เพื่อนคนดังกล่าวร้องอุทานลั่นดีดตัวหงายท้องล้มลงด้วยความตกใจทำให้ไฟฉายในมือร่วงหล่นพื้น
เฮ้ย มันเป็นผีปอบเหรอ
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่คุณจอมลั่นไกปืนยาสลบลูกดอกปักเข้าบริเวณหน้าอกของชายแก่เข้าจังๆ แต่ร่างนั้นกลับลุกขึ้นเหวี่ยงซากไก่ใส่คณะอาสา แล้วกระโดดหนีเข้าไปทางพุ่มไม้ใกล้ๆ
จิบหาย มันหนีไปแล้ว ตามไปเร็ว
เพื่อนอีกคนที่เห็นเหตุการณ์รีบโทรแจ้งอาสากลุ่มอื่นๆให้มาสมทบ
มันหายไปไหนแล้ววะ ไหวจิบหาย
ไอ้จอม กูโทรแจ้งอาสากลุ่มอื่นแล้ว พวกนั้นกำลังรีบมา
แต่สุดท้ายทุกๆคนก็พบเพียงรอยเท้าเปล่าและลูกดอกยาสลบที่ถูกทิ้งไว้เท่านั้น เช้าวันต่อมา ทุกๆคนในหมู่บ้านก็พากันตื่นตกใจเมื่อรู้ความจริงว่าสัตว์ปริศนานั้นแท้จริงก็คือผีปอบ จากนั้นก็เริ่มออกตามหาว่าชายแก่เมื่อคืนเป็นใครอาศัยอยู่บ้านไหนกันแน่ สืบไปสืบมาก็พบว่าแกชื่อตาสำเริง บ้านแกอยู่ท้ายหมู่บ้านแต่ลูกๆหลานๆก็ยืนยันว่าไม่มีทางเป็นไปได้
เป็นไปไม่ได้หรอกพี่ ตาหนู แกอายุจะ80แล้ว แถมแกยังเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนอัมพาตแบบนี้จะ3 ปีแล้วจ้ะ
ฝั่งคุณจอมและเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจว่าชายแก่ที่เจอเมื่อคืนใช่ตาสำเริงหรือเปล่า
เออ แล้วพวกเอ็งมั่นใจไหมล่ะ ว่าที่เห็นเมื่อคืน ที่ว่าผีปอบน่ะ คือตาสำเริงจริงๆ
ฉันเองก็ไม่แน่ใจ เมื่อคืนมันทั้งมืดทั้งวุ่นวายไปหมด แล้วก็ อย่างที่หลานตาสำเริงบอกนั่นแหละ สภาพเป็นผักแบบนั้นน่ะ จะลุกไปขี้ไปเยี่ยวยังยากเลย <sighs>
สุดท้ายก็ตามหาตัวคนร้ายไม่ได้ ต้องออกจัดเวรยามป้องกันเล้าไก่กันต่อไป 2-3 วันต่อมาคุณจอมก็ได้ข่าวว่าตาสำเริงแกเสียแล้ว
เฮ้ยไอ้จอม มึงรู้ยัง ตาสำเริงแกเสียแล้วนะเมื่อคืนน่ะ นอนอยู่ดีๆ ก็ไหลตายไปเลยว่ะ
เฮ้ย ก็ไม่แปลกใจหรอก สภาพที่พวกมึงกับกูเจอวันก่อนก็ เหมือนแกตายไปครึ่งนึงแล้ว
ชาวบ้านก็ซุบซิบกันไปต่างๆนานา บ้างก็บอกว่าผีปอบผีขลำมันย้ายไปสิงร่างอื่น เพราะมีคนจับได้ว่ามันสิงร่างนี้ไปแล้ว บ้างก็อ้างว่า สัปเหร่อที่วัดเห็นรอยช้ำแปลกๆที่หน้าอกตาสำเริงตอนปลงศพ ซึ่งผู้คนก็เดาว่าอาจจะเป็นรอยจากลูกดอกยาสลบ แม้ว่าสุดท้ายร่างของตาสำเริงจะถูกเผาทำพิธีการทางศาสนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหตุผีปอบออกอาละวาดกินเป็ดกินไก่ก็ยังคงสร้างปัญหาให้คนในหมู่บ้านโคกตาอิ่มต่อไป โดยไม่มีใครรู้เลยว่า มันกำลังสิงสู่อยู่ในร่างของใคร